แม่น้องชมพู่น้ำตาคลอรับเคยโดนคุกคาม โต้ปมมวยล้มรับเงิน จากกรณีนายชัยพลหรือลุงพลวิภา อายุ สี่สิบห้า ปี ผู้ต้องหาหมายจับของศาลจังหวัดมุกดาหารไปยื่นขอการประกันตัว ศาลจังหวัดมุกดาหารมีคำสั่งให้ประกันตัวโดยมี การหลักทรัพย์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ออกข้อกำหนดหากไม่ปฏิบัติตามจะถูกเพิกถอนการประกันตัว คืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันที่ ห้า มิถุนายนที่บ้านของแม่น้องชมพู่ นางสาวิตรีวงศรีชา แม่น้องชมพู่เปิดเผยหลังศาลอนุญาตให้ประกันตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพลว่า ตนน้อมรับคำสั่งศาลแต่ยอมรับกังวลเรื่องความปลอดภัย เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเคยถูกคุกคามต่อให้ไม่ทำอะไรก็ต้องระวังตัว และกังวลกระแสสังคมกังวลหนักกว่าเดิม แม่เชื่อผู้ต้องหาคงไม่ต้องการข่มขู่คุกคาม แต่ฝั่งตรงข้ามอาจเข้ามาก็ได้ ส่วนเรื่องกระแสสังคมที่ระบุว่าเรื่องนี้คือมวยล้ม มีเรื่องเงินทองมาเกี่ยวข้อง แม่น้องชมพู่ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง เมื่อถามว่าเมื่อวานนี้ได้บอกอะไรน้องชมพู่ แม่เงียบน้ำตาคลอและพูดไม่ออก ก่อนระบุว่าผิดหวังแต่แม่จะสู้ต่อไป โดยเตรียมปรึกษาทนายความและผู้รู้ด้านกฎหมาย